มันจะดีแค่ไหนครับ ถ้าหน่วยงานของเราสามารถรายงาน อุณหภูมิและความชื้นของหน่วยงานได้นะครับ เราสามารถแจ้งได้เลยว่าตอนนี้โรงเรียนของเรามีอุณหภูมิเท่าไหร่ มีความชื้นเท่าไหร่นะครับ ดูจากภาพที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ จะได้มีการ ส่งค่านะครับ อุณหภูมิปัจจุบันนะครับ มีหน่วยเป็นเซลเซียสนะครับ แล้วก็ส่งค่าความชื้นเข้ามาเก็บไว้ในตัว Google Sheet นะครับ ตรงนี้เป็นค่าปัจจุบันนะครับ ส่งเข้ามาทุกๆ 3 วินาทีนะครับ การส่งค่านั้นนะครับ จะส่งผ่านทางตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวบอร์ดที่ชื่อว่าตัว NodeMCU 8266 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคา อุปกรณ์ตัวนี้ก็อยู่ประมาณไม่น่าจะเกิน 200 บาทนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ DHT11 นะครับ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ในการวัด ค่าอุณหภูมิ ที่เป็นเซลเซียสหรือว่าตัวฟาเรนไฮต์ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็มีสาย jumper wire อีก 2-3 เส้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนหลอดไฟนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ เห็นแล้วผมคิดว่าเมื่อเราสามารถดึงค่าอุณหภูมิแบบเรียลไทม์แบบนี้นะครับ แล้วส่งขึ้นมาเก็บไว้ในตัว Google Sheet ได้ แน่นอนที่สุดครับ เดี๋ยวเราทำเวิร์กช็อปนี้ให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะส่งค่าทั้งหมดนี้ไปโชว์บนรายงานสวยๆ บน Google Data Studio ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าวิธีการทำแบบนี้ทำได้อย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากทุกท่านนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่ได้พลาด Video Clips ดีๆ ทางด้านไอทีครับ ขอบพระคุณครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรา เปิดชีตใหม่ขึ้นมานะครับ เข้า Google Sheet นะครับ ซึ่งทุกคนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ สร้าง Spreadsheet ใหม่ขึ้นมา เปล่าๆแบบนี้ไว้เลยนะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อว่า ESP 8266 นะครับ to sheet แบบนี้แล้วกันนะครับ สร้างไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ก่อนที่เราจะเข้าถึงการเขียนโค้ดนะครับอาจารย์อยากที่จะอธิบายนะครับในส่วนของการเชื่อมต่อวงจรก่อนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเคยใช้บอร์ดตัวนี้นะครับ ท่านจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ครับ ตัว breadboard นะครับ ตัวบอร์ดโทษทีครับ ตัวบอร์ดนะ เราจะใช้ NodeMCU นะครับ 8266 นะครับ ตัวนี้ราคาประมาณไม่เกิน 200 บาทนะครับ 2 ครับ เซนเซอร์ DHT11 ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวเซนเซอร์สีฟ้าตรงนี้นะครับ โดยที่มีขายในประเทศไทยจะเป็น DHT11 แบบ 3 ขานะครับ มีขาไฟบวก มีขา Data แล้วก็มีขาลบครับ นะครับ มันสามารถวัดอุณหภูมิและความชื้นณสภาพอากาศปัจจุบันของเราได้เลยนะครับ 3 ครับ breadboard ก็คือแผ่นสีขาวๆตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นที่เราเอาไว้ทดสอบวงจรในการต่อเชื่อมต่างๆนะครับ 4 ครับ สาย jumper wire นะครับ สาย jumper wire ตรงนี้ก็ถ้าเราจะเสียบเข้าบอร์ดนี้ปลายด้านหนึ่งต้องเป็น ตัวเมียนะครับ แล้วก็ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ต้องเป็น ตัวผู้นะครับ เพื่อจะได้ต่อเข้ากับตัว pin ของแต่ละอันได้ การเชื่อมต่อนั้นเราจะใช้สายเพียง 3 เส้นเท่านั้นครับ ให้เราสังเกตการต่อนะครับว่าที่ตัว DHT11 นั้นมันจะมีขาตัวหนึ่งที่เขียนว่าเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวอักษรว่า VCC นะครับ ให้เราต่อขานี้ ในลายปริ้นนี้นะครับนะให้ตรงกัน เพื่อจะเอาไฟบวกมาเลี้ยงนะครับ มันก็จะวิ่งตรงมาอย่างลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวมาทางนี้นะครับ เพื่อดึงไฟจากตัวบอร์ดเข้ามาเลี้ยง นะครับ แล้วก็ส่งมาให้ขาของ DHT11 ได้ ขาต่อมานะครับเขาจะเขียนไว้ที่ตัวเซนเซอร์ว่าเป็น Data นะครับ หรือจะเขียนว่า out นะครับ นั่นคือสัญญาณที่ส่งออกมาจากตัวอุปกรณ์ DHT11 ครับ เป็นค่าของอุณหภูมิ ความชื้นต่างๆนะครับ ก็ถูกส่งออกมานะครับ ขา Data นี้นะครับ เราใช้สาย Jumper Wire เส้นหนึ่งครับ ต่อเข้าที่ตัวบอร์ดที่เขียนว่า D1 ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ ดูการสกรีนบอร์ดครับ จะเขียนว่า D1 ถ้าไม่เจอ ถ้าดูตามผังของตัว print out ของตัวบอร์ดตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าเป็น pin หมายเลข 5 นะครับ ถ้าสังเกตได้ง่ายคือเขียนคำว่า D1 นะครับ ให้เข้าใจว่ามันคือตัวเดียวกันนะครับ ตัวต้านทานนี้ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ จากทดลองแล้วก็สามารถทำงานได้ครับ ขาที่ 3 ครับ จะเขียนว่าเป็นเครื่องหมายลบ นะครับ หรือ G หรือตัว G นะครับ หรือ ground นั่นเองนะครับ ขานี้จะต่อกับไฟลบครับ เราก็ใช้สายที่เป็นสีดำหรือสีอื่นกันได้นะครับ ต่อเข้ามาแล้วก็เลี้ยวมาสุดท้ายมาลงที่บอร์ดเขียนว่า GND ครับ ก็คือเป็นไฟลบนั่นเองนะครับ สรุปแล้วว่าเราจะใช้สายไฟเพียงแค่ 3 เส้นเท่านั้นนะครับ ตัวต้านทานนี้ไม่ต้องใช้นะครับนะ นี่คือการต่อให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราต่อได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเคยศึกษา อยากโปรแกรมตัวบอร์ดนี้นะครับ จะให้ทุกท่านศึกษาตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Arduino IDE นะครับ ซึ่งก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่บนรันบน Windows ก็ได้ บน Mac ก็ได้นะครับ มันจะใช้ในการที่จะ เขียนโค้ดนะครับ เขียนโค้ดภาษา C นะครับ แล้วทำการ compile หรือทำการอัปโหลดโค้ดเหล่านี้นะครับ ที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยส่งเข้ามาที่ตัวบอร์ด แล้วก็บันทึกไว้ในบอร์ดครับ เพื่อมันจะได้ทำงานให้เราตลอดเวลานะครับ เพราะมันทำงานแบบตัวไมโครโปรเซสเซอร์นั่นเองนะครับนะ อันนี้เป็นคอนเซปต์การเชื่อมต่อแบบง่ายๆนะครับ โอเค เมื่อเราเข้าใจวิธีการเชื่อมต่อฮาร์ดแวร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเขียนโค้ดกันบ้างนะครับ การเขียนโค้ดนั้นจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือเราจะต้องเขียนตัวเขาเรียกว่าตัว Google Apps Script เพื่อ เชื่อมต่อตัว Google Sheet ให้เรียบร้อยนะครับ อันแรกเลยนะครับ สิ่งเราต้องสร้างก็คือ หัวของตารางนะครับ เราก็ตั้งเลยครับว่าส่งข้อมูลนั้นส่งเข้ามาวันที่เท่าไหร่ เวลาอะไร เป็น temp ก็คือเป็นข้อมูลอุณหภูมินะครับ humidity นะครับโอเคครับนะเป็นความชื้น เราจะส่งค่าเข้ามา 4 ค่านะครับอันนี้คือส่วนหัวนะครับ แล้วก็ตั้งแต่บรรทัดที่ 2 มาเรื่อยๆ คือบรรทัดของข้อมูลครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราตั้งส่วนหัวเรียบร้อยแล้ว หรือส่วนที่เราเรียกว่าเป็นคอลัมน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเลือกที่เครื่องมือ นะครับ เลือกที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะปรากฏโครงการไม่มีชื่อนะครับ ถ้า เครื่องของระวังนะครับ เดี๋ยวนี้มันจะมีการเปลี่ยน interface นะครับ อันนี้เป็น interface แบบเก่านะ ถ้าเขาแนะนำว่าให้ใช้เครื่องมือแก้ไขใหม่ ไม่ต้องคลิกนะครับ ไม่ต้องคลิกเพราะว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะสับสนนะครับ โอเค เมื่อเราเข้ามาที่ตัว Google Apps Script Editor เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะให้โค้ดนี้ไปนะครับ ใต้วิดีโอนี้นะครับ มาดูกัน ปึ๊บโอเค ให้เราลอกโค้ดนะครับ ตั้งแต่บรรทัดที่ 4 นะครับ ตรงคำว่าฟังก์ชัน do get นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ จนจบหน้า Ctrl C นะครับ แล้วก็ กลับมาที่ตัว Editor ของเรานะครับ ลากกลุ่มทั้งหมดครับ Ctrl V ครับ วางโค้ดทั้งหมดลงไปนะครับ ตั้งชื่อครับ ESP 8266 to sheet นะครับ เราก็ตั้งเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นทำการเซฟนะครับ เซฟ1ครั้งนะครับ คราวนี้เรามาดูการอธิบายโค้ดนิดนึงนะครับ ตัว Google Apps Script นั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสคริปต์ที่อาจารย์ประยุกต์มานะครับ แล้วก็มีการปรับแต่งจนให้มันสั้นที่สุด แล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องปรับแก้หลักๆนะครับ ก็คือ อันแรกเลยก็คือ Sheet ID นะครับ Sheet ID ก็คือตรงนี้ครับ เราจะต้องรู้ว่า Google Sheet แผ่นที่เรากำลังทำงานนั้น มันมี ID อะไรเราจะต้องเอามาใส่นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ID Sheet จะอยู่ตรงนี้ครับ หลังตัว D slash นะครับ ยาวมาเรื่อยๆครับ จนถึง slash อีกตัวหนึ่งนะครับ Ctrl C ครับ Copy เก็บมานะครับ กลับมาที่ Google Apps Script นะครับ Ctrl V วางลงในเครื่องหมายคำพูดนะครับนะครับ เรียบร้อยนะครับ จุดที่ 1 ที่ต้องแก้นะครับ จุด สำคัญที่ 2 ตัวนี้อาจารย์แก้ให้แล้วนะครับ ก็คือเวลาที่มันมีการเขียนข้อมูลลงใน Google Sheet นั้น ให้มันอ้างอิงวันและเวลาตามมาตรฐานของประเทศไทยนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องปรับแก้อะไรนะครับ คอลัมน์อื่นๆก็ผ่านมาได้ครับ ก็คือคอลัมน์ A มันจะมีการ write วันที่ปัจจุบันนะครับ โดยอ้างอิงตาม time zone ที่เราระบุไว้ตรงนี้นะครับ คอลัมน์ B มันจะมีการเอาเวลาปัจจุบันนะครับ โดยอ้างอิงตาม time zone เช่นเดียวกันไปเก็บไว้นะครับ คอลัมน์ B เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้มันก็จะวนลูปนะครับ ดูว่าพารามิเตอร์ของเราเนี่ยต้องการใส่เนี่ยมีกี่ค่า พารามิเตอร์ที่เราจะส่งค่าไปจะมีอยู่ 2 ค่านะครับ นั่นก็คือค่าของอุณหภูมิ ซึ่งจะถูกเก็บไว้ในคอลัมน์ C ครับ แล้วก็ค่าของ ตัวความชื้นนะครับ humidity นะครับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าของความชื้นจะถูกเก็บไว้ในคอลัมน์ D นะครับ นั่นคือข้อมูลเราทั้งหมดมีทั้งหมด 4 คอลัมน์ครับนะครับ โดย Google Apps Script นั้นนะครับ จะไล่ลำดับคอลัมน์ตั้งแต่รหัส Index หมายเลข 0 นะครับ 0 แล้วก็ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 ครับ ในการเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนที่เหลือนั้นเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ ซึ่งเราก็ค่อยๆศึกษาตัว Apps Script ไปนะครับนะ โอเคครับ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยกดปุ่ม Save ทีหนึ่งนะครับ คราวนี้จุดหนึ่งที่อาจารย์อยากให้เราดูนะครับ ค่าของตัวแปรที่เราจะส่งไปจะมีอยู่ 2 ตัวครับ ที่ชื่อว่า TEMP เป็นตัวแปรที่ 1 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Humi นะครับ เป็นตัวแปรตัวที่ 2 นะครับ เราจะมีการส่งค่าไปแบบ post ไปนะครับ 2 ค่านะครับนะโอเค เมื่อเราเซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราให้ทำการกดปุ่มเผยแพร่ นะครับ ใช้งานเป็นแบบแอปพลิเคชันเว็บ นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนมาที่ข้างล่างนะครับ บอกว่าใครก็ได้นะครับ คนที่ไม่ประสงค์ออกนามก็ได้ สามารถที่จะใช้ตัวสคริปต์นี้ได้นะครับ กด deploy ตรวจสอบสิทธิ์ Account ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ขั้นสูงครับ ไปที่ชีตนี้แบบไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ให้สิทธิ์ในการเข้าถึงคืออนุญาตครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ Google จะทำการเปิดสิทธิ์ตรงนี้ให้กับเรานะครับ หลังจากนั้นครับเขาจะมีการสร้างตัว URL ของสคริปต์เอาไว้ทดสอบให้กับเรานะครับ ให้เราทำการลากคลุมทั้งหมดกด Ctrl C เก็บไว้นะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับคราวนี้เราจะลองมา test ดูนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ เดี๋ยวเราคัดลอกเก็บไว้ก่อน วางไว้ก่อนนะครับนะนี่คือสิ่งที่เราคัดลอกสคริปต์ URL เมื่อกี้มานะครับ จากนั้นครับเราเปิดแท็บใหม่นะ เราลอง นะครับวางสคริปต์นั้นลง นะครับ มาที่ตำแหน่งสุดท้ายครับ พิมพ์เครื่องหมาย question mark ตามด้วยตัวแปร temp เท่ากับสมมุติว่าเราแกล้งใส่พารามิเตอร์เป็น 28 นะครับ ส่งตัวแปรตัวที่ 2 ครับ ใช้เครื่องหมาย and นะครับ แล้วคำว่า humi เท่ากับ 65 ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องนะครับ เราก็กด enter นะครับ เพื่อทำการทดสอบสคริปต์ก่อนกด enter ลากคลุมนิดนึงครับ เก็บไว้นะครับ เผื่อเราเอามาทดสอบในคราวหลังก็จะได้ สะดวกครับ ขอแปะเก็บไว้ก่อน นะครับ โอเค นะครับ กลับมาที่ เบราว์เซอร์เมื่อกี้นะครับ เรา enter ดูนะเกิดอะไรขึ้น enter ครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อ enter เรียบร้อยกลับมาดูที่ตัว Google Sheet ครับ เห็นไหมครับ การส่งตัวแปรเข้ามาในวันที่นี้เวลานี้ตัวแปรที่เราส่งมา 28 กับ 65 ถูกต้องครับ นั่นหมายความว่า Google Script ตัวชีตนี้พร้อมที่จะรับค่าอุณหภูมิและความชื้นเรียบร้อยแล้วครับ ก็เสร็จไปนะครับในส่วนของ Google Sheet เปิดตัวนี้ไว้รอได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาที่ตัว โปรแกรมตัว Arduino IDE นะครับ เดี๋ยวเรา สร้างใหม่เลยนะครับ โอเคนะครับ ใครไม่มีต้องติดตั้งนะครับ ใครที่มือใหม่มากๆ ต้องไปติดตั้งโปรแกรมชื่อว่า Arduino นะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชันเหมือนกับอาจารย์ก็ได้ครับ ก็คือ 1.8.13 หรือใหม่กว่าก็ได้นะครับ เมื่อเราเลือกเมนูไฟล์ New ปุ๊บ เขาก็จะมีตัวโค้ดเบื้องต้นมาให้เรานะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไป คัดลอกมาจากโค้ดที่อาจารย์แชร์ไว้ให้นะครับ นะครับ เลื่อนขึ้นมาอยู่ที่หน้าที่ 2 นะครับ ตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับนะ เลื่อยมาครับ เลื่อยลงมาเรื่อยๆเลย นะครับ จนถึงตัวปิดข้างล่างนะครับ ตรงนี้พอ Ctrl C ครับ เพื่อคัดลอกโค้ดนี้นะครับ กลับมาที่โปรแกรมตัว Arduino นะครับ ลากคลุมโค้ดเดิมกด delete ลบทิ้งให้หมดนะครับ Ctrl V ครับ เพื่อวางโค้ดที่เรา Copy มาเมื่อกี้ นะครับ จากนั้นก็ทำการเลือกเมนูไฟล์ทำการเซฟไว้นิดนึงนะครับ ESP ตั้งชื่อครับ อะไรก็ได้นะครับ 8266 test นะครับ โอเคครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจันจะขออนุญาตอธิบายโค้ดคร่าวๆนะครับ ให้เราเข้าใจว่ามีจุดไหนบ้างที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ตรวจสอบเบื้องต้นครับว่าในโปรแกรมของเรามีการโหลดตัว Library ESP8266 Wi-Fi ไหม มีการใช้ Library Wi-Fi Client Secure ไหมนะครับ มีการใช้ dht.h ไหม ถ้าไม่มีก็จะไม่สามารถรันโค้ดนี้ได้อย่างสำเร็จนะครับ เพราะว่าโค้ดนี้จะเป็นโค้ดที่ใช้ในการ ดึงค่าอุณหภูมิออกมาจากตัวเซนเซอร์นะครับ ต่อมาครับเซนเซอร์ที่เราใช้ก็คือเป็นเซนเซอร์ที่ชื่อว่า DHT11 นะครับ ก็ ใช้ตามนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ปล่อยไปนะครับ pin ในการใช้งานก็คือ pin หมายเลข 5 นะครับ หรือที่อยู่ในตำแหน่งบนบอร์ดเขียนไว้ว่า D1 นะครับ เราจะเสียบตรงนี้นะครับ เข้าที่ตัวเซนเซอร์ในขาของ Data หรือสกรีนคำว่า out นะครับ จากนั้นครับจุดนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนครับ นั่นคือตัว access point ที่เราใช้อยู่อาจจะเป็นบ้านของเรานะครับ เราก็ตั้งไปนะครับกำหนดไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรหัสผ่านนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ซีเรียสเพราะว่าตัวนี้เป็น access point ที่ตั้งมาเพื่อทดสอบนะครับ ใส่ SSID ของตัว access point ใส่รหัสผ่านนะครับ ที่เหลือปล่อยมาเรื่อยๆครับ คราวนี้เขาก็จะถามเราว่า ตรงนี้ต้องใส่นะครับ นี่คือ Google Apps Script นะครับนะเป็น Google Apps Script นะครับ อยู่ตรงไหนเอามาจากไหนกลับมา ที่โค้ดของเรานะครับ เห็นไหมครับที่จันเคยคัดลอกตัวสคริปต์ไว้นะครับ ชื่อของสคริปต์จะอยู่ตั้งแต่หลังคำว่า macro นะครับ slash s slash นะครับ ตรงนี้มาเรื่อยๆครับ จนถึงตัวก่อน slash execute นะครับนะ Ctrl C ครับ copy นะครับ นะ จากนั้นเมื่อเราได้ ค่าตรงนี้แล้วก็กลับมาที่ตัว Google นะครับเอาโทษทีครับตัว IDE นะครับ ตรงนี้นะครับนะอาจารย์จะวาง ตัว GAS ID ลงไป แบบนี้นะครับ นะตรงนี้อย่าพลาดนะครับ มันคนละ ID กันกับตัว Google Sheet นะครับนะ โอเค จากนั้น จุดนี้ผ่านไปนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเลือกใช้พอร์ต 443 Security ตัวนี้เป็นตัว Setup นะครับ ก็คือมีการใช้ตัว สื่อสารข้อมูลที่ความเร็ว 115200 นะครับ Delay ไว้ 500 millisecond นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีการตัว Handshake ตัว Wi-Fi นะครับ Connect ไปนะครับ ก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ตรงนี้โค้ดตรงนี้ไม่ยากนะครับ ก็ปล่อยเขา Connect เรื่องของ Wi-Fi นะครับ เมื่อมัน Connect ได้ มันก็จะมีการรายงาน report เกี่ยวกับการ Connect ผ่านทางตัว Serial Monitor นะครับว่า Connect ได้ที่ IP อะไร Connect สำเร็จไหม เดี๋ยวตัวนี้อาจารย์จะโชว์ให้ดูนะครับ มาที่ส่วนของ Loop ครับ Loop ที่เราสนใจก็คือ มันก็จะมีการอ่านค่าของตัว อุณหภูมิ ความชื้นออกมานะครับ เราก็ค่อยๆศึกษาอ่านดูนะครับ จุดที่น่าสนใจตรงนี้ครับก็คืออาจารย์ตั้งไว้ว่าให้มันอ่านทุกๆ 3 วินาที ถ้าเราต้องการบอกว่ามันเร็วเกินไป อยากตั้งเป็น 30 วิก็ มาเพิ่มศูนย์ทั้งล่างนี้อีกตัวหนึ่งครับ เป็นจาก 3,000 กลายเป็น 30,000 นะ ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ตรงนี้อาจารย์เพื่อต้องการให้ทดสอบให้เห็นผลเร็วขึ้น อาจารย์เลยต้องคงไว้ที่ 3 วินาทีครับ ก็คือ 3,000 นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการอ่านค่าอุณหภูมินะครับ แล้วก็แปลงค่านะครับ แล้วก็มีการโชว์ค่าอุณหภูมิผ่านทาง Serial เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายอยู่ที่นี่ครับ มีการส่งค่าอุณหภูมิแล้วก็ตัวความชื้นนะครับ ผ่านมายังตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า send data รับค่าเข้ามาครับ value กับ value 2 นะครับ หลังจากนั้นก็มีการเอาค่านั้นนะครับ มาแทนค่ากับตัวแปรชื่อว่า string temp string humi นะครับ แล้วก็ทำการสร้างข้อความเพื่อเราจะทำการส่งค่านี้ ไปทำงานนะครับ นะครับ มีการเรียงค่าเหมือนกับหลักการของการทำงานแบบตรงนี้เลยครับ คือเวลาที่ Google มันจะรับทราบนะครับ มันจะต้องรู้ว่า ข้อมูลที่ส่งมาจะต้องเป็น pattern นี้เท่านั้นนะครับ ก็คือเราจะมีการเรียงค่าให้ได้ อุณหภูมิเท่ากับค่าจริงที่ส่งมา มันอาจจะไม่ใช่เลข 28 นะครับ และมีเครื่องหมาย and ตามมา แล้วตามด้วยตัวแปรชื่อว่า humi แล้วตามด้วย ค่าของความชื้น ซึ่งอาจจะไม่ใช่ค่า 65 ก็ได้ครับ มันจะอ่านออกมาจากเซ็นเซอร์ณเวลานั้นนะครับ เมื่อเรามาดูตรงนี้นะครับ เมื่อตรงนี้ทุกอย่างถูกต้องนะครับ ได้ตามนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีการปรับแก้อะไร นะครับ ถ้าทุกอย่างถูกต้องเราก็ทำการเซฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกครับ เพื่อทำการตรวจสอบว่าโค้ดที่เราเขียนเนี้ย ถูกต้องนะครับ กดโค้ด กดปุ่มเครื่องหมายบวกครับ รอสักครู่นะครับ มันจะตรวจสอบโค้ดของเรานะครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเคยเล่นตัว Arduino IDE นะครับ ท่านต้องศึกษานะครับ เพราะว่าเครื่องมือนี้ ต้องมีพื้นฐานมาก่อนนะครับ อาจจะลองเล่นจากตัวการทำแลบง่ายๆครับ การเปิดปิดหลอดไฟ LED เล็กๆ สักหลอดหนึ่งให้ได้นะครับ แล้วก็มาต่อยอดจากโค้ดที่อาจารย์แนะนำนะครับ โอเคครับ หลังจากที่มีการ compile ตรวจสอบ source code ของเรา ผลปรากฏว่าไม่พบ Error ใดๆนะครับ ถ้าขึ้นตัวหนังสือแบบนี้ แสดงว่ามันพร้อมที่จะทำงานครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการต่อบอร์ดตัว ESP8266 ของเรา เข้ากับสาย USB ที่เป็น Micro USB นะครับ ต่อให้เรียบร้อย ตอนนี้อาจารย์ต่อละนะครับ อาจจะไม่ได้เห็นภาพนะครับ โอเค อาจารย์ต่อเรียบร้อยละ แล้วก็สังเกตว่าเราต่อสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ ให้ดูที่ด้านล่างนะ เช่นตอนนี้ ของอาจารย์มันเจอที่พอร์ต COM3 นะครับ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับในเมนู Tool ถ้าเราเชื่อมต่อบอร์ดได้สำเร็จนะครับ มันจะบอกว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อกับบอร์ด NodeMCU นะ เป็นรหัส ESP 12E นะครับ แล้วก็มี bitrate ในการส่งข้อมูลนะครับ 115200 นะครับ มี Flash RAM อยู่ 4 เมกนะครับพอสื่อสารสำคัญนะครับ ถ้าพอร์ตไม่ตรงมันจะไม่สามารถส่งข้อมูลเข้าไปยังตัวบอร์ดได้ หรือไม่สามารถอัปโหลดได้นะครับ เมื่อทุกอย่างถูกต้องครับ กดปุ่มชี้มาทางด้านขวาคือปุ่มอัปโหลดครับ กดได้เลย รอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะทำการส่งโค้ด compile โค้ดทั้งหมดที่เราเขียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ตัว ESP8266 ของเรานะครับ ให้เรารอจนกว่าจะครบ 100% นะครับ รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ ขณะที่กำลังส่งโค้ดไปไฟจะดับไม่ได้เลยนะครับ โค้ดเราจะผิดพลาดนะครับ ครบ 100% แล้วครับ ลองเปิดที่ Tool Serial Monitor นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มมีการ เดี๋ยวอาจารย์เคลียร์ให้ดูใหม่นะครับ มันจะมีการเริ่มส่งค่าอุณหภูมิ นะครับ แล้วก็โยนสคริปต์เข้าไปที่ Google Script ของเรา ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอชักสาย USB ออก อยากให้เห็นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ดึงสายออกแล้ว เสียบเข้าไปใหม่ เดี๋ยวเคลียร์หน้าจอให้ดูใหม่นะครับ ตอนมันเริ่มทำงานมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะ เสียบเข้าไปใหม่ครับ โอเคครับ มันก็จะเริ่มทำการ connect แล้วก็บอกว่าจับ IP เบอร์อะไรได้ครับ เมื่อบอร์ดเริ่มทำงานบูตเสร็จเห็นไหมครับ ข้อมูลจะเริ่มส่งเลยนะครับ แล้วข้อมูลวิ่งเข้ามาที่ตัว Google Sheet ไหม ไปดูกัน เห็นไหมครับ ข้อมูลวิ่งเข้ามาละ ตรงหรือเปล่านะครับ ดูที่มอนิเตอร์ครับ นะครับนะ 30.8 เห็นไหมครับ 59 30.8 อยู่นะครับ 30.8 ความชื้น 59 เห็นไหมครับ วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ทุกๆ 3 วินาทีนะครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถที่จะประยุกต์นะครับ เอาตัวบอร์ด ESP8266 นะครับ ส่งค่าอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นเข้ามาที่ตัว Google Sheet ได้เลยนะครับ วิดีโอนี้จันก็จะแนะนำแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีวิดีโออีก EP หนึ่งที่จะต่อจากตรงนี้นะครับว่าเมื่อเราได้ค่าตรงนี้มาแล้ว เราจะเอาค่าทั้งหมดครับ ไปพอตใส่ตัวรายงานแบบสวยๆมาได้อย่างไรนะครับ จะเป็นอีก EP หนึ่งเดี๋ยวจะทำให้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ยังไงก็ตามนะครับอาจารย์ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วย เราจะไม่ได้พลาดองค์ความรู้ดีๆนะครับ ส่วนโค้ดอาจารย์เผยแพร่ไว้ที่ด้านล่าง Video Clips นี้นะครับ ท่านสามารถเอาไปประยุกต์ได้ เขียนได้ดีกว่าที่อาจารย์เขียนด้วยนะครับ ถ้าทำได้ดีกว่าส่งมาให้ดูด้วยนะ อยากเห็นว่าพวกเรามีการพัฒนานะครับ แชร์โค้ดให้กับเพื่อนๆได้ใช้งานด้วย จะขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Video Clips ถัดไป สวัสดีครับ